สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อมๆ กันเลยค่ะ
สปาย ภาสกร เจ้าของฉายาไมเคิลบูเบล่เมืองไทย เปิดตัวอัลบั้มแรกในชีวิต สักที The Miracle Journey บทพิสูจน์ความสำเร็จตลอดระยะเวลากว่า 20 ปี บนเส้นทางดนตรีอาชีพของผู้ชายคนนี้ที่มีสไตล์การร้องอันเป็นเอกลักษณ์ ผสมผสานความเป็นไทยและสากลได้อย่างลงตัว สั่งสมประสบการณ์จากบรมครูเพลงชั้นศิลปินแห่งชาติ ก้าวข้ามเวลาสู่คนรุ่นใหม่ ถ่ายทอดสู่ DNA กับอัลบั้มแรกในชีวิต ดึง 5 โปรดิวเซอร์ตัวท็อปของเมืองไทย เรียบเรียงผลงาน 10 บทเพลงอมตะประทับใจในรูปแบบร่วมสมัย เตรียมเปิดให้จับจองในรูปแบบ Box Set Limited Edition แล้ววันนี้ โดยสามารถสั่งซื้อได้ทาง Facebook Fanpage The Spy ภาสกรค่ะ
ดีใจมากๆครับที่ ได้มีอัลบั้มของตัวเองสักทีนะครับผมก็ได้ ทำงานอยู่ในแวดวงดนตรีมานานนะครับก็อย่างที่ ได้หลายๆท่านอาจจะเคยเห็นผ่านหน้าผ่านตามาบ้างทั้งเวทีประกวดทั้งคอนเสิร์ตต่างๆนะครับเราก็คิดว่าเรามีเรื่องที่อยากจะเล่าเรามีเพลงที่อยากจะร้องนะครับก็เลยคิดว่าการเดินทางเนี้ยมันน่าจะเล่าน่าจะมีคนที่อยากฟังเรื่องราวของสปายแล้วก็ได้ฟัง Miracle Journey การเดินทางที่มันวิเศษของสปายวันนี้ครับมันเป็นบทรวมบทเพลง10เพลงเนี่ยเป็นบันทึกการเดินทางของสปายในเส้นทางดนตรีนะครับตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลย เมื่อเกือบ20ปีที่แล้วนะครับ20ปีที่แล้วนะครับก็เริ่มประกวดร้องเพลงเริ่มทำงานจนสุดท้ายเรามาได้ตำแหน่งจาก Golden Song นะครับเราก็เลยคิดว่า เรื่องราวตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ก็เป็นเรื่องที่ หยิบจับมาเล่าให้กับผู้ฟังได้ฟังมันก็น่าจะเป็นอะไรที่สนุกดีรู้สึกดีใจมากๆครับวันนี้คือไม่คิดไม่ฝัน ว่าจะมีวันนี้ที่แบบ ทั้ง ทุกๆคนที่ทั้งเป็นผู้สนับสนุนแล้วก็ คนที่รักเราอะครับ มาเจอ มาแค่มาแสดงความยินดีจริงๆแค่มาให้เห็นกันก็ดีใจมากๆแล้วแต่ว่าหลายๆคนก็ มา ทั้งอุดหนุนทั้งมา สนับสนุนมาเอาดอกไม้มาให้เอาขนมมาช่วย นะครับพี่เปิดก็มาช่วยเป็นพิธีกรคือ <coughs> มันเป็นการเดินทางที่ มันยาวนานนะครับ แล้วก็ วันนี้เราได้เห็นแล้วว่าเรา มีคนที่รักเราอยู่ ขอบคุณมากๆครับ นะครับอยากให้ทุกคนมีความสุขกับงานที่สไปได้ทำ คือตลอดเวลาที่ทำงาน ในแวดวงของดนตรีมานะครับก็เราจะได้เจอกับศิลปินที่เป็นต้นฉบับเนาะศิลปินที่เป็นระดับตำนานคือสปายโชคดีมากที่ ได้อยู่กับอาต้อยเศรษฐาศิระฉายาได้อยู่กับคุณอาชรินทร์นันทนาครนะครับแล้วก็รู้สึกว่า บทเพลงของ ทุกท่านเนี่ยมันมีคุณค่ามาก แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเราจะทำยังไงที่จะ นำเพลงเหล่านี้นำพามาจนถึงคนรุ่นใหม่ให้ได้นะครับอย่างน้อยๆอาจจะไม่ได้เด็กๆมาก น้องๆที่แบบว่าเรียนอยู่ประถมมัธยมอาจจะยากแต่ว่าอย่างน้อยๆเราลดอายุของผู้ฟังลงมาได้ไหมจากเพลงเหล่านี้เป็นเพลงของคนอายุ60นะ70เราลดลงมาเหลือ35ได้ไหมรุ่นเราฟังได้ไหมนะครับ แล้วก็เราก็ทำการทดลองจนถึงขนาดว่าไปเรียนปริญญาโทเพื่อหาคำตอบเรื่องนี้เลยนะครับแล้วก็ คิดว่า เราต้องเอาเพลงเหล่านี้มา เรียบเรียงใหม่ด้วยดนตรีที่ทันสมัยที่ร่วมสมัยแล้วก็ไม่ทิ้งของเดิมนะครับเพื่อให้เพลงเนี่ยยังอยู่ได้กับทุกคนที่เคยฟังด้วยแล้วก็คนใหม่ที่จะมาเข้ามาฟังเพลงเหล่านี้นะครับยังไงก็ต้องขอฝากอยากให้ลองเปิดใจเข้ามาฟังนะครับคือเดี๋ยวนี้เพลงต่างๆเนี่ยผมมองว่ามันไม่ได้ มีกำหนดแล้วว่าเพลงเหล่านี้เป็นเพลงของคนอายุเท่านี้เพลงลูกกรุงเป็นเพลงของคนผู้ใหญ่ไม่ได้มีกำหนดแล้วเพราะฉะนั้นลองฟังก่อนครับลองเปิดใจฟังอัลบั้มของสปายกันก่อน อ๋อสำหรับอัลบั้มนี้นะครับ สักทีสปายภาสกร The Miracle Journey นะครับก็ใช้ โปรดิวเซอร์นะครับที่มาช่วยเรียบเรียงเสียงประสานให้ทั้งหมด5คนด้วยกันนะครับรวบรวมบทเพลง10เพลงที่อยู่ในความทรงจำของทุกท่านนะครับแล้วก็ บันทึกเสียงสดโดยนักดนตรีกว่า30ชีวิตนะครับก็ เป็นงานที่สปายตั้งใจทำมากๆแล้วก็อยากจะฝาก พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับช่วยประชาสัมพันธ์นะครับและอยากให้ทุกคนได้ลองฟังนะครับแล้วจะ เห็นความงามของภาษาไทยของเพลงไทยที่ควรจะ นำมา ส่งต่อไป ในอนาคตเรื่อยๆให้กับคนรุ่นใหม่ของคนไทยได้ฟังเพลงที่ดีๆแบบนี้ครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ